ารถมัลติมีเดียค่ะ
Progress.
และเรียกว่าตัวท่านเนี่ยเปิดใจนะคะ เข้ามาสู่ธุรกิจนูสกินเนี่ยเริ่มต้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์นูสกินแล้วก็ love ผลิตภัณฑ์นูสกินมากๆ และปัจจุบันเนี่ยตัวท่านเป็นผลลัพธ์ของสินค้านูสกินแบบทะลุเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนนะคะ เชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับท่านแล้ว อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลขแปดรัวๆเข้ามาค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ Presidential Director นะคะ และเป็นตัวท่านเองได้รับรางวัลนักธุรกิจดีเด่นด้วยนะของปี สองศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ กดแปดแปดเข้ามาต้อนรับนะคะ คุณหนูอารีจงเกษมสุขค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนู
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณส้มโอ เอ็ม ซี คนสวยนะคะ คือเห็นหน้าคุณส้มโอนี่รู้สึกว่า โอ้โห เช้านี้สดใสเลยนะ แล้วก็สวัสดีทีม Elite ว่าที่ทีม Elite ทุกท่านเลยนะคะ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาต share screen เลย ก็วันนี้นะคะ หัวข้อที่หนูได้รับมาแบ่ง ได้รับมอบหมายให้มาแบ่งปันคือเรื่อง ห้า ข้อความจำเป็นของค่า เอส ซี เอส ที่ทุกคนต้องรู้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ จะพูดไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ขอบคุณนะคะ ผู้มีพระคุณแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกมิติของหนูกับคุณกระแตนะคะ นั่นก็คือคุณตรินคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณรหัสคู่ของหนูนะคะ คุณกระแตจงกลนีนิสิตสุขเจริญอยากให้ทุกท่านช่วยกดสองสี่สองต่อเนื่องให้กับทั้งสามท่านเลยนะคะอ่ะมาก่อนที่เราจะมารู้ว่าค่า เอส ซี เอส คืออะไรเนี่ย เรามาอธิบายสั้นๆในสไลด์นี้ก่อนว่าอนุมูลอิสระ คืออะไรและเกิดจากอะไรนะคะ อนุมูลอิสระเนี่ยก็คือเกิดเอ่อก็คือเกิดจากมลพิษมลภาวะรอบตัวของเรานะคะ ที่เราต้องเผชิญหลีกเลี่ยงได้หรือหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยแต่เจอแน่ๆก็คือแสงแดดความเครียดมลพิษต่างๆบุหรี่นะคะ อันนี้ก็ใช่เลยนะคะ ตัวการร้ายเลย ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยเขาเป็นโมเลกุลเดี่ยวค่ะ เวลาที่เขาอ่ะเข้าไปเข้ามาโจมตีร่างกายเราเนี่ย คือเขาก็ต้องไปจับกับเซลล์ในร่างกายของเรา ซึ่งมันก็จะไปส่งผลในการทำร้ายทำลายเซลล์นะคะ ทำให้เซลล์ในร่างกายเราเสื่อมร่างกายเราก็เกิดโรคต่างๆ ทำให้เกิดเนื้อร้าย ทำให้เกิดริ้วรอยแก่ก่อนวัยนะคะ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย อ่ะมันคือต้านกันไง ชื่อก็บอกแล้วนะคะ มันก็เป็นตัวที่จะไปทำหน้าที่ในการที่จะไปเหมือนเป็น ทหารน่ะ ทหารปกป้องอ่ะปกป้อง โจร ปกป้องข้าศึก ปกป้องผู้ร้ายที่จะเข้าไปทำลายเซลล์เรานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆนะคะ ซึ่งแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากผักผลไม้หลากหลายสีนะคะ นี่คือตัวอย่างเท่านั้น ซึ่งบอกเลยว่ามันก็หาทานได้บางอย่างหาทานได้ยากเนาะ แล้วก็ถึงเราทานได้เนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถทานได้ทุกมื้อทุกวัน และในปริมาณเพียงพอเท่ากับที่ร่างกายเราต้องการ แต่ทานดีกว่าไม่ทานแน่ๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเรามารู้กันแล้วว่า เอส ซี เอส ที่ตะกี้บอกไปข้างต้นคืออะไร เอส ซี เอส ก็คือ Skin Carotenoid Score นะคะ คือระดับค่าแคโรทีนอยด์นั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความเข้มข้นของค่าแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นตัวแทนของสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย นั่นแปลว่าถ้าเรามี เอส ซี เอส สูง แปลว่าเรามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนั่นเองนะคะ ซึ่ง ห้า ข้อความจำเป็นที่เราจะต้องรู้ค่า เอส ซี เอส ของเรานะคะ ข้อแรกเลย เพื่อที่จะเป็นตัวบอกว่าสุขภาพภายในของร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เราสามารถรู้ได้โดยไม่ต้องเจาะเลือด เออ ดีไหมคะ ไม่ต้องเจาะเลือดนะคะ ซึ่งอย่างที่ตะกี้บอกไปแหละว่าค่า เอส ซี เอส สูงๆเนี่ย มันก็คือทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีห่างไกลจากโรคเรื้อรังนะคะ และที่สำคัญคือมันง่าย มันวัดได้ง่าย ไม่เจ็บตัว ไม่ต้องจ่ายแพง และใช้เวลาน้อยมากนะคะ เนี่ยตะกี้บอกไปแล้วเนาะว่าค่า เอส ซี เอส ต่ำ ร่างกายเราก็เกิดความเครียดนะคะ มันก็ส่งผลทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรม เป็นโรคร้ายได้นะคะ ค่า ซี เอส สูงก็คือร่างกายเราได้รับการปกป้องนั่นเองนะคะ และที่อันเนี้ยหนูเคยแชร์ไปแล้วนะคะ ในงาน เอ็น เอ เอส นะคะ ให้รู้ว่าถ้าเราอยากรู้ระดับสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราเนี่ย เราสามารถทำได้ด้วยการไปเจาะเลือดตามโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เป็นหลักหลายพันไปจนกระทั่งถึงหลักหมื่น และต้องใช้เวลานาน ต้องมีเวลาในการเตรียมการนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้สะดวกสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราสามารถรู้ระดับค่าแคโรทีนอยด์ใต้ผิวหนังของเราด้วยเครื่องด้วยเครื่อง Biophotonic Scanner เอส สาม เนี่ยมันสะดวกกว่ามากๆ เพราะเราสามารถทราบผลภายใน สามสิบ วินาที ไม่เจ็บตัว ไม่ต้องจ่ายตังค์ ไม่ คือจริงๆ เมื่อก่อนจ่ายนะ แต่เดี๋ยวนี้คือบริษัทก็น่ารักมากๆ แบบไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็เราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยอะนะคะ เราก็สามารถรู้ค่านี้ได้เลย อ่า ใครว่าการมี เอส สาม นะคะ ทำให้เราสะดวกมากๆนะคะ ช่วยพิมพ์คำว่า เอส สาม เข้ามาหน่อย อ่า นะคะ ส่วนข้อที่สองคือทำให้เรารู้ว่าอาหารเสริมที่ทานไปเนี่ย ที่ทานอยู่ได้ผลจริงไหม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยการทานอาหารเสริมของเราเนี่ยนะคะ เราต้องใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยนะ รู้สึกว่าดี รู้สึกว่าหายปวด รู้สึกว่าสดชื่น รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าใช่ไหมคะ กับถ้าเราอยากจะรู้อีกทีนึงเนี่ย ก็คือเราก็จะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อเจาะเลือดเพื่อตรวจสุขภาพของเรา แต่อันเนี้ยมันสามารถทำให้เราเองอะรู้เลยว่ารู้รู้ได้เร็วเลยอะแล้วก็ไม่ต้องเดาเพราะมันเป็นตัวเลขนะ มันไม่ได้ใช้ความรู้สึกอย่างเดียว ซึ่งเชื่อไหมคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ คือหนูเองก็ใช้เครื่อง S เอ่อเอ่อจริงๆนะเป็นรุ่น เอส สอง ก็เอาออกไปวัดคนเยอะมากๆโดยเฉพาะตามต่างจังหวัดซึ่ง ได้ขึ้นชื่อว่าคนที่ทานอาหารเสริมเนี่ยนะคะเขาก็จะทานอาหารเสริมอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะที่ ขึ้นต้นด้วยตัว เอ นะคะคือไปบ้านไหนก็ส่วนใหญ่ก็เจอถ้าทานนะคะกับมีอีกอย่างหนึ่งคือไม่ทานเลยแล้วเชื่อไหมว่าเราเอาเครื่องนี้ไปตรวจวัดนะคะโดยที่จริงๆเราไม่ได้ถามเขาก่อนนะแต่เราตรวจวัดก่อนพอตรวจวัดมาเนี่ยนะคะหลังจากที่เราได้คุยกันเนี่ยเชื่อไหมว่าค่าเนี่ยอยู่ในโซนสีแดง หรืออย่างเก่งก็สีส้ม เราอ่ะไม่ได้พูดอะไรในเชิงของการไปบลัฟเลยนะว่ามันดีหรือไม่ดีแต่คนนะคะ เขาสามารถหาข้อมูลจากแหล่งอื่นได้ถ้าเขาไม่เชื่อเราและความจริงมันก็คือความจริงไม่ว่าเขาจะไปหายังไงเนี่ยมันก็รู้ได้ว่าเอ้ยเครื่องเครื่องสแกนเนอร์ของเราดียังไงและมันเป็นคำตอบในตัวเองว่าสิ่งที่เขาทานมาเนี่ยมัน ได้ผลจริงหรือไม่สุดท้ายเนี่ยคือเขาก็เปลี่ยนมาทานอาหารเสริมของเรานะคะข้อที่สามอ่ะโอเคเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวบอกเลยว่าการได้ค่าสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีเทาเนี่ยมันเป็นตัวบอก พฤติกรรมที่ผ่านมาของเราเลยนะซึ่งเชื่อไหมว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะเพิ่งเอาไปวัดคนอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะคะ มีหนึ่งคน ที่ได้สีเขียวมีอีกหนึ่งคนที่ได้สีน้ำเงินที่เหลือนะคะคือสีแดงสีส้มสีเหลืองนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าโอ้โห คนไม่เคยรู้เลยนะว่าเขามีพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพตัวเองยังไงแล้วการที่มีเครื่องเนี้ยมันเหมือนเป็นตัวไปบอกเขานะคะอ่ะข้อสาม ป้องกันโรคเรื้อรังและชะลอวัยนะคะก็เนี่ยเห็นไหมภาพภาพซ้ายเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะสีฟ้าเนี่ยคือสารต้านอนุมูลอิสระส่วนสีแดงก็คืออนุมูลอิสระการที่เราเองมีสารต้านเยอะๆเนี่ยมันก็เนี่ยเป็นกองทัพของทหารที่ปกป้องเซลล์ของเราไม่ให้ถูกทำลายเพราะเมื่อถูกทำลายไปแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเราเสื่อมทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังไม่ติดต่อนะคะซึ่งโรคเรื้อรังไม่ติดต่อเนี่ยกว่าเราจะรู้นะคะตอนเราอายุน้อยๆเราก็รู้สึกว่าเราแข็งแรงดีแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบโหสุดเลยใช่ไหมกว่าเราจะมารู้ว่าร่างกายเราเสื่อมอ่ะก็คือตอนที่โรคมันแสดงออกมาแล้วอะค่ะดังนั้นดีกว่าไหมถ้าเราจะรู้ก่อนป้องกันก่อนนะคะเนี่ยเอามาให้ดูว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยนะคะ ปีปีนึงเนี่ยคนเป็นกันเยอะมากเนี่ยมีคนเสียชีวิตเอาทั่วโลกนะคะสามสิบหกล้านนะคะส่วนในประเทศไทยเนี่ยก็ปีละประมาณ สามแสน กว่านะคะคือเอาเป็นว่าชั่วโมงละสามสิบเจ็ดคนน่ะน่ากลัวมากๆเลยนะคะและนี่คือตัวอย่างแบบห้าอันดับแรกละกันที่คนเสียชีวิตจากการเป็นโรค เรื้อรังไม่ติดต่อนะคะซึ่งรู้ทันป้องกันก่อนดีกว่าใช่ไหมอ่ะนะคะเราคงไม่อยากเสียชีวิตด้วยโรคเหล่านี้เนาะอ่านะคะข้อที่สี่ค่ะ เข้าใจพฤติกรรมสุขภาพของตัวเองซึ่ง อย่างที่บอกไปอะค่ะว่า บางอย่างเราหลีกเลี่ยงไม่ได้บางอย่างเราหลีกเลี่ยงได้เนาะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า สารเคมีต่างๆที่เราจะต้องไปปะทะทั้งทางตรงทางอ้อมนะคะควันบุหรี่ต่อให้เราไม่สูบบุหรี่เนี่ยเราเนี่ยรับไปเต็มๆเลยนะคะใครอยู่ใกล้คนคนสูบบุหรี่เนี่ยค่าสกอร์คุณก็อาจจะต่ำได้นะคะคือแสงแดดนะคะแบบแดดที่มันรุนแรงมากๆนะคะก็อย่างช่วงช่วงช่วงเที่ยงหรือคนที่ต้องทำงานอยู่ในกลางแดดนานๆนะคะความเครียดซึ่งอันนี้โอ้โหบอกเลยว่าควบคุมได้ยากมากการทานอาหารหลากหลายนะผักผลไม้หลากหลายสีการออกกำลังกายน้ำหนักตัวเกินการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอหรือไม่รวมถึงการทานอาหารเสริม มันเป็นตัวบอกให้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีพฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดีคือบางคนอาจจะดีอยู่แล้วหรือบางคนคิดว่าดีค่ะแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยพอมาวัดค่าเนี่ยสกอร์ต่ำต้อยเนี่ยแปลว่าที่ผ่านมาคุณคิดว่าดีเนี่ยมันยังไม่ดีนะคะทานผักผลไม้พอไหมความเครียดในร่างกายส่งผลต่อร่างกายเรายังไงมันทำให้เราเนี่ยพอเข้าใจแล้วอ่ะเราจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราค่ะถ้าเรา มีพฤติกรรมที่ยังดูแลตัวเองไม่ดีมันก็สามารถทำให้ดีขึ้นได้นะคะซึ่งถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ค่า เอส ซี เอส ของเราสูงขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะข้อที่ห้าค่ะ ใช้เป็นเครื่องมือดูแลและวางแผนสุขภาพพอเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาของเราเป็นยังไงนะคะซึ่งต่อให้เราดูแลตัวเองดีแล้วเนี่ยมันก็สามารถสามารถดีขึ้นได้อีกดังนั้นเนี่ยการที่เราอะรู้ค่า เอส ซี เอส ของเรานะคะจากเครื่อง เอส สาม เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเครื่องมือในการดูแลและวางแผนสุขภาพในระยะยาวของเราเพราะว่าต่อให้เราได้สกอร์สีน้ำเงินหรือสีเทาแล้วอะมันก็ยัง มันมันเหมือนยังต้องทำทำดีต่อไปอ่ะความดีอ่ะหยุดทำไม่ได้อ่ะนึกออกไหมมันก็ยังต้องทำดีต่อไปแล้วมันก็สามารถเช็คซ้ำได้เรื่อยๆด้วยไม่ว่าจะเป็นก่อนทานอาหารเสริมหรือเราอาจจะเคยทานอาหารเสริมอย่างอื่นมาแล้วอะค่ะเราสามารถตรวจวัดค่า เอส ซี เอส ได้ด้วยเครื่อง เอส สาม นะคะและสามารถเช็คซ้ำเรื่อยๆได้นะถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นการทานอาหารเสริมนะคะ ซึ่งมีผลต่อค่า เอส ซี เอส เนี่ยนะคะมันสามารถวัดซ้ำได้และมันเป็นการเปรียบเทียบก่อนหลังใช้ผลิตภัณฑ์นะคะคืออย่างตัวหนูเองเนี่ยค่าสกอร์เนี่ยในตอนเริ่มต้นนะคะก่อนทานอาหารเสริมนะอยู่ที่ S เอ่ออยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะคะสกอร์ที่วัดได้เนี่ยนะคะก็เอ่อที่สูงสุดที่มีการ record เอาไว้แล้วกันคือก่อนหน้านั้นเราอาจจะมีสูงกว่านี้แต่เราจำไม่ได้แต่ถ่ายรูปไว้เนี่ยคืออยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน แต่มีเพื่อนๆเราหลายๆคนเนี่ยสูงกว่านั้นอีกนะคะนะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีลูกค้าหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่เราอ่ะแบบ รับอาหารเสริมแบบ subscription เนี่ยเราเช็คซ้ำได้เรื่อยๆเลยแล้วเราจะเห็นเลยว่าค่าสกอร์ยังไงก็เพิ่มขึ้นถ้าเราทานอย่างต่อเนื่องอย่างมีวินัยนะคะอันเนี้ยตัวเราก็มั่นใจนะคะคนที่เราไปแนะนำเขาก็ยิ่งมั่นใจแล้วก็จะไม่หยุดทานเด็ดขาดเพราะว่าความเป็นจริงแล้วการที่เราจะมีค่าสกอร์สูงๆเนี่ยโอ้โห โดยพฤติกรรมอ่ะมันก็ปรับเปลี่ยนได้ยากมากๆ ดังนั้นอ่ะการทานเข้าไปเนี่ยมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยแล้วก็คือตัวอย่างของคนที่แบบหนูเองก็เอาเครื่อง เอส สาม เนี่ยออกไปวัด เพราะมีคนอีกเยอะมากที่เขายังไม่รู้นะคะ และการที่เราเอาเครื่องนี้ออกไปบอกเขาเนี่ยให้รู้ถึงความสำคัญของค่า เอส ซี เอส เนี่ยนะคะว่ามันจำเป็นต่อสุขภาพของเขายังไงนะคะ คือมันจะเหมือนเป็นการช่วยคนน่ะแล้วทำให้เขาอ่ะได้รู้ตัวเองนะคะ ได้กลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็ได้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ดังนั้นนะคะ วันนี้เรามารู้สกอร์ของเรากัน เรารู้แล้วเราก็เอาเครื่อง เอส สาม นะคะ หรือเชิญชวนคนเข้ามาวัดค่าสกอร์กันด้วยเครื่อง เอส สาม ที่บริษัทกันมารู้ระดับค่าแคโรทีนอยด์เพื่อดูแลสุขภาพของเรากันนะคะ เริ่มจากวันนี้เลยนะคะ แล้วเพื่อรอรับข่าวดีที่เราจะได้รับต่อไปนั่นคือเครื่อง Prism นะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้เป็นเจ้าของจริงๆ แต่ตอนนี้ Prism ยังไม่มา เราไป scan the world กันด้วยเครื่อง เอส สาม กันนะคะ ก็วันนี้ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ คุณส้มโอ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะพิมพ์นะคะ ขอบคุณเข้ามาในช่องแชทเลยนะคะ พิมพ์ขอบคุณขอบคุณเข้ามาเลยแทนการขอบคุณนะคะ คุณหนูวันนี้โอ้โหแบ่งปันได้อย่างสุดยอดยอดเยี่ยมมากๆสำหรับ ห้า ข้อดีนะ ค่า เอส ซี เอส หรือ Skin Carotenoid Score ของเรานะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะนำห้าข้อนี้นะคะ ไปนะคะใช้กับตัวเองได้เลยนะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้เริ่มต้นดูแลสุขภาพเนี่ยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นที่จะมีผลลัพธ์จากค่า เอส ซี เอส ไปด้วยกันค่ะ เพราะเรากำลังจะมีโอกาสใหญ่ นั่นก็คือการมาของเครื่อง Prism Bio นั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้รีบทำตัวเองค่ะ ให้เป็นผลลัพธ์นะคะ ให้ค่า เอส ซี เอส ของเราเนี่ยทะลุสกอร์กันไปเลยนะคะทุกคนนะคะโหสุดยอดมากๆเช้านี้ค่ะ และใน part ถัดไปนะคะ เราจะมาฟังการแบ่งปันค่ะในช่วงของ